สัตว์จะเวียนเกิดเวียนตายอยู่ในสามคติข้างล่างเสียส่วนมาก นี่คือความน่ากลัวของสังสารวัฏถ้าโยมยังพอใจการเกิดอีก ไอ้ที่เราบอกเดี๋ยวเราทำบุญสุนทานกันวันนี้ทำความดีผมก็ทำความดีมาเยอะแล้วผมจะได้มนุษย์อีกนู่นน่ะผู้เจ้าองค์หน้าเกิดนะ เอาแล้วที่เหลือระหว่างระยะเวลาที่เหลืออีกตั้งนานไปอยู่ไหนอ่ะนี่อยู่สามคติข้างล่างนี่คือความจริงที่เราอาจจะไม่เคยได้ยินได้ฟังพุทธวจนะที่ตถาคตได้ตรัสเอาไว้พระองค์บอกว่าพระองค์ไม่เห็นการจองจำอื่นใด ที่ทารุณเจ็บปวดโหดร้าย ยิ่งกว่าการถูกจองจำในนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย บอกความทุกข์ในนรกเนี่ยมันหนักแสนสาหัสมาก และสัตว์นรกเนี่ยตายแล้วเนี่ยสัตว์นรกไม่ได้ถาวรนะแก่เจ็บตายเหมือนกันนะ แต่เวลาตายแล้วเนี่ยกลับไปเกิดในไหนรู้ไหมกลับมาเกิดในสัตว์นรกต่ออีก หรือไม่ก็ เดรัจฉานกับเปรตวิสัย ปริมาณมากเท่ากับดินมหาปฐพีสัตว์นรกที่ตายแล้วหลุดมาเป็นมนุษย์และเทวดาเท่าเศษดินปลายเล็บ น้อยมาก ก็เท่ากับสามคติข้างล่างเนี่ยเมื่อเราลงไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดวนซ้ำอยู่อย่างเงี้ย นานๆจะได้หลุดขึ้นมาทีหนึ่ง มันจึงเป็นการจองจำที่ทารุณเจ็บปวดโหดร้ายเพราะเหตุนี้